ความสูง147ครับแม่สายเพชรอุดรครับ เพิ่งผสมไปเมื่อวานนะครับผสมกับลูกของเทพประธานนะครับ เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวานครับ จะ ซื้อว่าแม่คำคูณครับ ตัวนี้ครับ ตั้งซื้อให้ครับมาคำมาคูณครับ มาอยู่น้ำกันครับ ช่วงนี้ พอนำเขาได้ก็นำเขาครับราคาก็ยังพอจับต้องได้ครับ เดี๋ยวมาอยู่น้ำเฮาจากหน่อยก็ได้มือน้ำนะครับ พอดีนะครับเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ นะครับ อยู่น้ำกันอีกสักพักเดี๋ยวมือน้ำพอดีเราก็สิจัดการก็สิเป็นตัวไม้ครับ พ่อแม่พี่น้องจำภาพนี้ไว้เด้อ ว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งมาผ่านไปอีก ประมาณ 2-3 เดือนเขาสิเป็นตัวไม้บ่แม่นี่เนาะครับเนาะ สีสิริวัลให้ครับ แม่คำคูณ นะครับ เพิ่งนำเขาครับสายเพชรอุดรครับได้ยาวครับได้นั่นอยู่ครับ ก็ค่อยพัฒนาไปครับ จังใดก็ฝากติดตามพ่อแม่พี่น้องติดตามน้ำเด้อครับสวัสดีครับ